เรียนวัดแจ้งศิริสัมพันธ์ สโมสรสากลอุทิศ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 1 ก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช 2479 รวมอายุ 86 ปี โรงเรียนมีพื้นที่ 5 ไร่ 2 งาน 52 ตารางวา ข้อมูลนักเรียนมี 2 ศาสนา โดยมีศาสนาพุทธ 60% และศาสนาอิสลาม 40% โรงเรียนมีพื้นที่บริการติดกับบริเวณชุมชน เป็นพื้นที่แออัด ประกาศเป็นพื้นที่สีแดงที่มีความเสี่ยงด้านยาเสพติดของจังหวัดนนทบุรี สภาพปัญหานักเรียนส่วนใหญ่ประสบความเป็นอยู่ยากจน เศรษฐกิจครอบครัวรอการช่วยเหลือ กิจกรรมโรงเรียน สานสัมพันธ์ชุมชน ทางโรงเรียนวัดแจ้งศิริสัมพันธ์ มีการเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อสานสัมพันธ์ชุมชนมากมายหลายกิจกรรม อาทิ กิจกรรมแห่เทียนเข้าพรรษา กิจกรรมวงดนตรีวงโยธวาทิต ทางโรงเรียนวัดแจ้งศิริสัมพันธ์ จัดกิจกรรมหล่อเทียนและแห่เทียนเข้าพรรษาขึ้นทุกปี โดยได้ให้นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชนโดยรอบบริเวณโรงเรียน ได้มีส่วนร่วมในการสืบสานประเพณีทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมวงโยธวาทิต ทางโรงเรียนวัดแจ้งศิริสัมพันธ์ ได้จัดตั้งวงดนตรีสากล หรือวงโยธวาทิต เพื่อให้คุณครูและนักเรียนได้แสดงออกถึงความสามารถด้านดนตรี และได้เข้าร่วมกิจกรรมสานสัมพันธ์ชุมชน อาทิ กิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมแห่เทียนเข้าพรรษา และกิจกรรมทอดกฐินกับทางวัดใกล้เคียง
สถานการณ์พายุไต้ฝุ่นโนรู กรมอุตุนิยมวิทยา อัปเดตสถานการณ์พายุหมุนเขตร้อน บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกและทะเลจีนใต้ พายุโนรู ซึ่งได้ทวีกำลังแรงเป็นพายุไต้ฝุ่น เมื่อวันที่ 25 กันยายนเป็นต้นมา เส้นทางพายุได้เคลื่อนตัวเข้าสู่ บริเวณภาคตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย ทำให้ภาคอีสานมีฝนตกบริเวณกว้าง ตกหนักถึงหนักมากและมีลมแรง หลังจากนั้นกลุ่มฝนได้เคลื่อนมาตกบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพและปริมณฑล ผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่นโนรู และการเตรียมตัวรับมือกับอุทกภัย พายุไต้ฝุ่นโนรูส่งผลกระทบต่อเนื่องมาถึงโรงเรียนวัดแจ้งศิริสัมพันธ์และบริเวณโดยรอบชุมชน เกิดภาวะน้ำท่วม อาคารสหกรณ์ ห้องสมุด อาคารอนุบาล ห้องน้ำนักเรียน อาคารชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และ 2 บ้านพระครู และชุมชนที่นักเรียนพักอยู่อาศัย น้ำท่วมขังและไม่สามารถใช้การได้ ทางโรงเรียนได้มีการติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด และรายงานผลผ่านกลุ่มแอปพลิเคชัน LINE โรงเรียน ให้บุคลากรได้ทราบ เพื่อเตรียมรับมือกับอุทกภัย มีการจัดกระสอบทรายเป็นแนวกั้นน้ำ อพยพของขึ้นที่สูง วิทน้ำที่เอ่อล้นออก และประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินอุทกภัย ปิดสถานศึกษาเร่งด่วน การช่วยเหลือนักเรียนและผู้ปกครองที่ประสบอุทกภัย จากสถานการณ์และผลกระทบภาวะอุทกภัยดังกล่าว ทางโรงเรียนได้ตระหนักถึงความเดือดร้อนของนักเรียน และผู้ปกครองที่ประสบภัย จึงได้มอบหมายให้ครูประจำชั้นสำรวจผู้ที่ต้องการรับการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน ทางโรงเรียนจึงมีการระดมกำลังจัดสรรสิ่งของยังชีพ แล้วลงพื้นที่ไปมอบให้แก่ครอบครัวนักเรียนที่ประสบอุทกภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน